ร้านนี้เจ้าของเขาได้รับการปลูกฝังการทำอาหารมาตั้งแต่สิบขวบ
บวกกับต้นตระกูลทางบ้าน มีสูตรอาหารไทยโบราณที่หลายเมนูหากินยากในปัจจุบัน
นั่นเลยทำให้เขาหันหลังให้กับงานด้านการลงทุนที่ทำมาเกือบ ยี่สิบ ปี และนี่คือจุดเริ่มต้นของร้านนี้ค่ะ
วันที่เรามาโซนห้องแอร์คนแน่นมาก ออกไปนั่งข้างนอกกันดีกว่าแม่
จานแรกปลาตาเดียวทอดซอสมะขาม
ตัวปลาหนักหนึ่งกิโลกว่าๆแล่และทอดมาเป็นชิ้นพอดีคำราดซอสอมเปรี้ยวหวานจากน้ำตาลมะพร้าวปลาเนื้อฟู ผิวกรอบหน่อยๆ อร่อยมากเลยค่ะ
จานนี้ชื่อว่าเคยจี่เนื้อปู ลักษณะเหมือนน้ำพริกย่างด้วยเตาถ่านมาบนกะลามะพร้าว ก่อนเผาตามด้วยไฟร้อนๆอีกที เอามาคลุกกินกับข้าวร้อนๆ อร่อยนัวมากเลยค่ะ
ต่อมาซุปต้มจิ๋วเนื้อร้านใช้เนื้อติดมันตุ๋นนานหกชั่วโมง น้ำซุปได้รสเปรี้ยวนิดๆจากมะเขือเทศเผา มีเผ็ดปลายหน่อยๆ รสแบบนี้ไม่เคยกินที่ไหนมาก่อนเลยค่ะ
นอกจากจะลงมือทำอาหารเองแล้ว วันว่างๆ เจ้าของเขายังเข้าป่าหรือออกทะเล ไปหาวัตถุดิบด้วยตัวเอง
และทุกเมนูที่นี่เขาจะไม่ใช้ผงชูรสในการปรุงด้วยนะคะ
อย่างแกงส้มพริกสดโบราณไข่หมึกย่างเตาถ่าน ที่นอกจากรสแกงจะเข้มข้นแล้ว ไข่หมึกที่ให้มาชิ้นใหญ่สุดๆเลยค่ะ
แกงป่าปูไข่ใบชะครามหม้อนี้ ถูกปรุงรสมาแบบจัดจ้านสะใจ และต้องบอกว่าเมนูนี้หากินได้ที่นี่ที่เดียวนะคะ
ปิดท้ายด้วยขาหมูเยอรมัน ร้านหมักหมูกับสมุนไพรและรมควันด้วยไม้โอ๊กนาน สาม ชั่วโมง
หมูหนังกรอบ ตัวเนื้อรสคล้ายแฮม หอมกลิ่นควันจางๆ กินกับซอสที่ร้านตีขึ้นเอง อร่อยมากๆเลยค่ะ
ร้านอยู่นครปฐมนะคะ ชื่อร้านหมึกมหึมา Architeuthis
ถ้ามาจากพระปฐมเจดีย์สิบนาทีก็ถึงค่ะ